สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่ช่องเบนซ์เยนกกอกนะคะ ตอนนี้แอดเบนซ์นะคะพา นี่นะคะ แก๊งจำปาของเรานะคะมา เอ่อ เรียกว่านะคะมาทำกิจกรรมเช้านะคะ กิจกรรมนะคะปลูกมันนะคะ
อามูกนี่มูกนี่ เด็กนี่
นี่นะคะก็เป็น ท่อนพันธุ์นะคะที่เรา เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นำมาปลูกนะคะ วันนี้ก็จะมีพี่นีนะคะ มา ช่วยด้วยนะคะ พี่บัตรแล้วก็แอดเบนนะคะเบนอยู่กกอกนะคะ บรรยากาศนะคะ แปลงนี้นะคะ พอดีเป็น พื้นที่ว่างนะคะที่ เราไม่ได้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทำอะไรนะคือคือยังไม่เป็นที่นานะคะแต่ว่าส่วน ด้าน สุดนะคะสุดนะก็จะเป็นที่นานะก็คือที่นาที่เรา ปักดำข้าวนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะยังยังไม่ถูกปรับให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเก็บเงินอีกนิดหน่อยนะคะก็คงทำได้ก็เลยเอามันนะคะมาปลูกไว้นะเพื่อขายไว้เป็นค่าขนมของเด็กๆนะคะ วันวันนี้น้องแพรก็มีเซอร์ไพรส์นะคะมี เอฟ ซี นะคะ ซื้อชุดนักเรียนให้ใหม่ด้วยนะคะ น้องแพรดำนะคะก็คือเอ่อเสื้อเบอร์สิบสองนะสีชมพูนะคะ เพราะว่าเอ่อเทอมเทอมที่จะถึงนี้น้องแพรจะเอ่อต้องเข้ามัธยมหนึ่งนะคะมัธยมหนึ่งนะคะจะเป็นชุดเอ่อ แขนยาวผูกโบนะคะเป็นชุดนักเรียนที่แขนยาวผูกโบนะคะซับเอ่อต้องต้องเอ่อมีเข็มขัดด้วยนะคะคือทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะก็คือจะ
ชุดละเจ็ดร้อย
จะไม่ไม่ไม่เหมือนกับชุดที่ปหนึ่งถึงปหกต้องใส่นะคะแล้วก็พอมหนึ่งแล้วมสองเนี่ยก็จะเป็นชุดธรรมดานะคะ ก็จะมี
ชุดอันเดียวกัน
อ๋อทั้งหนึ่งถึงสามเลยใช่ไหมใส่ชุดเดียวใช่ค่ะเพราะว่าถ้าขึ้นมัธยมหนึ่งนะคะก็คือจะเปลี่ยนเป็นเอ่อ
อืม
ยูนิฟอร์มนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะก็เลยเอ่อมีนะคะก็ดีใจกับน้องแพรดำนะคะ
ไปประถมพอ
ดีใจกับน้องแพรดำด้วยนะคะจะได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะซื้อชุดนักเรียนให้นะคะ ดีใจกับน้องด้วยนะคะแล้วก็คุณแม่ของน้องแพรดำด้วยนะคะเพราะว่า พี่พิมพ์นะคะก็เรียกว่าเป็น ที่ทำอาชีพเป็นแม่ค้านะคะแล้วก็ต้องหาเช้ากินค่ำแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกเดี่ยวด้วยนะก็คือคล้ายๆกับจะเป็นในนามที่แบบว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่นะคะที่เบนซ์นะคะจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมนะคะแต่ว่า <laughs> ไม่ไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าเราทำแต่เช้านะคะตอนนี้ยังเพิ่งประมาณเจ็ดโมงนะคะจะประมาณสองชั่วโมงนะคะน่าจะโอเคนะคะเดี๋ยวช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ ก็น้องแพรดำนะคะมาก็จะเอ่อชวนน้องแพรดำเนี่ยมารับจ้างนะคะก็คือแบบหาค่าขนมด้วยนะคะก็แอดเบนนี่ก็ให้เป็นค่าขนมนะคะพอได้พอได้ซื้อขนมโดยที่ไม่ให้แพรดำเนี่ยไปเอ่อขอคุณแม่บ่อยนะคะก็
ขอใหญ่
แอดเบนให้ไปก็เพื่อนก็บอกว่าเก็บด้วยแล้วก็เอาไว้ซื้อขนมกินด้วยนะคะก็ซื้อซื้อในส่วนที่เอ่อ น้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เหลือกล้องถ่ายรูป
นี่ก็พาเด็กๆนะคะออกกิจกรรมนะคะก็ออกนอกสถานที่หน่อยนะคะเพราะว่าถ้าถ้าให้อยู่แต่ในบ้านนะคะเขาก็เขาจะรู้สึกแบบเซ็งเบื่อนะคะแล้วก็อะไรต่างๆนะทีนี้ก็ต้องให้แบบ เขานะมาเรียนรู้เสริมกิจกรรมนะคะก็รับบรรยากาศโอโซนเช้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเข้ามาพูดคุยกับเบนนะเช้านี้นะคะขอบคุณค่ะฝากชมคลิปเบนด้วยนะคะ